ครับ สวัสดีครับ หลังจากห่างหายไปสักพักเนาะครับเนาะ กะบ่ค่อยได้ว่างเนาะครับเนาะ บัดนี้มาว่างแล้วกะมาอัปเดตครับ หลังจากที่ฝนทิ้งช่วงเนาะครับเนาะ กะสิให้มาเบิ่งครับ ความที่บ่ถืกฝนกะยังเขียวคือเก่าครับ นี่ กะยังถ่าคือเก่าเด้อครับเด้อ ฝนกะได้ กะยังถ่าคือเก่า ตอนนี้กะยาวแล้วครับ โอ้ย ผมเห็นแล้ว ไอ้เซาเมื่อยเลยครับ เห็นแล้วกะเซาเมื่อย เบิ่ง ให้เบิ่งความสูงนี่ครับ โอ้ย ดีใจหลายครับ ปลูกได้งามครับ กับบ่ทันตัดครับ กะไว้ขยายไปครับ ว่าสิขยายไปอีก กะบ่ทันได้ตัดเลยครับ กะมาอัปเดตให้พี่น้องให้ FC ได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ทางนี้กะ คันว่าบ่หนากะกำลังขึ้นครับนี่ กำลังกะมีหญ้าอื่นปนแหน่กะบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวผมสิตัดแล้วกะถ้ามีน้ำกะสิเอามาหว่านใส่ใหม่ครับ มื้อนี้กะมาเปิดน้ำครับ เปิดน้ำถ่าฝนครับ ตอนนี้ผมก็เปิดใส่แล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเลย ผมเป่งใส่เลยเด้ครับ เปิดจากสานี่แหละครับ เปิดจากสานี่ใส่เลยนี่ น้ำกำลังมานี่ครับ ใส่เสียงน้ำอยู่ใส่อยู่นี่ นี่ครับ ผมเปิดใส่แบบนี้เลย ก็ถือว่ายาวแล้วครับ ก็ถามว่าพอตัดบ่ กับส่ำนี่แหละครับ ก็ถือว่าพอดีครับ บ่แก่ แต่ก็บ่อ่อนโพดครับ ก็ประมาณ 40 มื้อ อยากให้มันได้จัก 60 มื้อครับ 40 หรือ 50 มื้อนี่ครับ อยากให้มันได้แบบ 2 เดือนขึ้นไปครับ อยากให้มันยาวงามกว่านี้ หนากว่านี้ครับ กะถ้าฝนมานี่ ผมถ่าใส่ปุ๋ยเลยเด้ครับนี่ ถ่าใส่ปุ๋ยแล้วกะทิ้งไปอีก 15 มื้อกะ ผมว่าสิลองอยู่เด้ ลองใบมีดอยู่แล้วครับ ผมว่าสิได้ตัดไปเฮ็ดเป็นเนื้อแล้วครับ ตัดไปเฮ็ดเป็นเนื้องัวกับขี้งัวก่อนครับนี่ เป็นหญ้าซิกแนวครับ ก็เหลือทางนี้เนาะครับเนาะ ทางนี้ก็บ่ทันได้มีน้ำครับ บ่ทันได้มีน้ำมาแบบมาปลูกอะนะครับ ก็ถ่าฝนเอาดีกว่าครับ จั่งบ่เปลืองน้ำมันนำ ทางนี้ก็อีก ก็ได้อีกจัก 2 ไร่ครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้ละ 4 เนาะครับเนาะ เหมือนมีหยังมากัดนะครับนี่ หนูบ่เนาะ อันผู้ใดเลี้ยงงัวก็เบิ่งแหน่เด้อครับ เลี้ยงไว้แถวนี้ก็ต้องผูกแล้วครับบาดนี้ ผมเอาหญ้ามาลงแล้วเนาะ นึกว่าหนูกัดบ่แม่นดอกครับ ก็งัวน้อยนะครับ ก็ธรรมดาครับ ธรรมดาของงัวเนาะครับเนาะ ผมก็เว้าเรื่อยเปื่อยไปได้บาดนี้ ก็นี่แหละครับ ก็เป็นหญ้าซิกแนล ก็ได้มาอัปเดตให้เบิ่งกันครับ ปลูกแล้วก็ถือว่าโอเคครับ ตอบโจทย์ ดูแลง่ายตัดง่ายครับ นี่ครับ กับเบิ่งกับมีแต่เขียวไปเบิดเลย ก็จักหญ้าหยังแหน่ละครับหม่องนี้ เกิดมาก็ตัดให้งัวอย่างเดียวครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเครื่องสูบ คือดังเป็นตาพังแท้ละเครื่องสูบ ก็กับสิให้ไปเบิ่งหนองสานำเนาะครับเนาะ อึ๊บ นี่ครับ เครื่องสูบ ขนาด 2 นิ้วครับ ดูด 2 นิ้วออก 2 นิ้ว จั่งสิตกนี่เนาะ ยับเข้ามาก่อน นี่ครับ หนองสา กักน้ำครับ เนื้อที่กับหลายไร่ครับ นี่ปลูก ก็สิได้ขอแบ่งน้ำเพิ่นแล้ว ผมว่าทางนี้ก็ปลูกเป็นพะยูงไหหลำนะครับนี่ พะยูงไหหลำเบิดเลย สุดยอดอีหลีครับ เอามาแปลงหญ้าต่อครับ ก็ถือโอกาสมาทักทาย FC นำเนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดอยากได้ท่อนพันธุ์เนาะครับ ผมก็สิน่าสิพอมีแบ่งอยู่ครับ แปลงนี่แหละครับ ก็มันต้องจองเอาครับ เพราะว่าผมบ่ได้ว่าสิแบ่งเบิดแปลงซี้นะครับ ก็จอง สมมุติว่าแปลงนี่ผมสิแบ่งจัก 2 ตันเนาะครับเนาะ 2 ตันก็มันต้องลงชื่อเอานะครับ ก็เฮ็ดแต่แบบทุกเทื่อที่ว่าผมขายเนาะครับเนาะ ก็คือแบบแปลงนี่เปิด 2 ตันจั่งซี้ ก็ต้องลงชื่อว่าผู้นี้เอาจักตันจักตัน ก็ที่เหลือเพราะว่าเอาไว้ให้งัวนะครับ ไว้ให้งัวเป็นหลัก แล้วก็เหลือก็จั่งแบ่งไปปลูกครับ แบ่งขายไปปลูก ผมบ่ได้แบ่งขายเป็นหญ้าสดให้งัวกินเนาะครับเนาะ เพราะว่าผมก็อยากส่งเสริมผู้ที่สิปลูกหญ้าเลี้ยงงัวครับ ก็คืออยากแบ่งให้ครับ ก็ซื้อเทื่อเดียวครับ เฮาก็ไปปลูกเป็นแปลง แปลงน้อยๆ ก่อนครับ แล้วมันก็สิเป็นท่อนพันธุ์ให้เฮาได้ แล้วเฮาก็จั่งขยายไปเรื่อย ขยายไปเรื่อย ถือว่างามอยู่ครับ ขยายไปเรื่อยๆ เลย อันนี้ผมก็ขยายไปเรื่อยๆ เอาครับ นี่ ทั้งเบิดนี่ผมปลูกใส่ท่อนพันธุ์อยู่ประมาณ 1,200 กิโลครับ 1 ตัน 1 ตัน 1 ตัน 5 ได้ครับ 1,200 ถึง 1,500 กิโลครับ นี่ ทั้งเบิดเลย กะสิมีหม่องนี้ใส่หนา กะกลางๆ กะบ่ได้ใส่หนาครับ กลับมาหม่องเก่าย่างกะเมื่อยอยู่เด้ครับ 4 ไร่นี่ กะนี่แหละครับ กับพอได้แบ่งเนาะ ผู้ใดสนใจกะคอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้ หรือว่าเบอร์โทรนะครับเนาะ 0942697819 แล้วกะแฟนเพจเฟซบุ๊กเนาะครับเนาะ โพธิ์ศิริฟาร์ม กะเข้าไปค้นหาได้ครับ กะฝากติดตามแล้วก็ฝากรับชม เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะ การเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ ผมก็สิมาเฮ็ดคลิปฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าครับ กะทั้งเฮ็ดคลิปแล้วก็ทั้งตัดหญ้าเลี้ยงงัว กับพอได้เก็บไว้เบิ่งนำครับ บัดเทื่อเฮาแบบ จั่งใดล่ะ สิเอิ้นว่าแบบ เฮาแบบอยากกลับมาเบิ่งว่า เออ กว่าเฮาสิมาฮอดมื้อนี้ได้ มันผ่านอิหยังมาแหน่จั่งซี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสตอรี่เรื่องราวเนาะครับ ในชีวิต ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับ ก็สิเอาหญ้าไปให้งัวแล้วครับ เพราะว่าผมก็แวะมาเปิดน้ำ น้ำมันก็แพงหลายครับ น้ำมันก็ซื้อมา 50 บาท ได้ส่ำใดก็ให้มันดับอยู่หั่นล่ะครับ ก็สิอวยเด้อครับ บัดนี้ก็เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้โพธิ์ศิริฟาร์มก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ